สุภโชค สารชาติกล่าวก่อนลงฝึกซ้อมว่า ตอนนี้เราพยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเพื่อที่จะเจอสิงคโปร์และเก็บสามแต้มแรกในการคัดเลือกฟุตบอลโลกให้ได้ ส่วนตัวยังมีอาการล้านิดหน่อยพอเจอกับจีนก็เป็นเกมที่เข้มข้นและใช้พลังงานเยอะ แต่คิดว่าได้มีเวลาพัก สองสาม วันก็น่าจะพร้อมในการเจอกับสิงคโปร์ ผมไม่ได้โฟกัสกับสิงคโปร์แต่ก็ไม่ประมาทเพราะสิงคโปร์เพิ่งแพ้มา ไม่มีแต้มเหมือนเราคงไม่ง่าย แต่คิดว่าเราก็น่าเอาชนะได้ ตอนนี้ยังไม่ได้ดูการแข่งขันของสิงคโปร์แบบฟูลแมตช์แต่ดูไฮไลท์คิดว่าเขามีจุดอ่อนที่เราน่าจะเล่นงานเขาได้ แต่ตรงนั้นเป็นเรื่องของสตาฟโค้ชที่เดี๋ยวคงต้องเอามาคุยกันอีกที สถานการณ์ตอนนี้จะบอกว่าไม่กดดันเลยก็คงไม่ใช่ เพราะเกมที่แล้วเราก็พลาดไปด้วย แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ฟุตบอลมันมีแพ้ มันก็มาพร้อมความกดดัน แต่ก็คิดว่าเราน่าจะเอาอยู่ เอาสามแต้มกลับออกมาให้ได้สำหรับทีมชาติไทยจะออกเดินทางไปสิงคโปร์ในช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ที่ท่าอากาศยานดอนเมือง ทีมชาติไทยจะลงพบกับทีมชาติสิงคโปร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา สิบเก้า นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย